ในระบบคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต มือถืออะไรต่างๆ นานา ซี เอ็ม วาย เค ใช้ในระบบลงพิมพ์ โอเคนะคะ ถ้าหนูทำไปแล้วหนูจะไปปริ้นนามบัตร ไปปริ้นโปสเตอร์ ไปติเอ่อไปปริ้นแผ่นพับโบรชัวร์ทำรูปเล่ม หรือแม้กระทั่งปริ้นโลโก้ เขาจะบอกค่าสีของหนู เดี๋ยวครูจะสอนว่า เวลาหนูทำโลโก้ เมื่อแสดงผล หนูจะต้องบอกไปเลยว่าใช้ C เท่าไหร่ M เท่าไหร่ Y เท่าไหร่ K เท่าไหร่ แล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ โอเค เวลาหนูทำโลโก้ หนูจะต้องบอกไปด้วยว่ามันใช้กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคนะคะ หรือมันจะบอกแฮชแท็กเลย แฮชแท็กเท่านี้เท่านี้ ทำไมต้องบอก ซี เอ็ม วาย เค ทำไมต้องบอก R G B เพราะว่าอะไร เพราะระบบแสดงผลไม่เหมือนกัน หนูใช้คอมพิวเตอร์ ASUS ใช้คอมพิวเตอร์ Dell ใช้คอมพิวเตอร์ Mac สีแต่ละสีเหมือนกันไหม แสดงผลหน้าจอไม่เหมือนกันนะลูก แต่สิ่งที่จะทำให้มันตรงกันทั้งหมดคือการบอกรหัสตัวนี้แหละค่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โอเคนะคะ เวลาทำโลโก้อย่าลืมใส่ ซี เอ็ม วาย เค ให้ด้วย เช่น ถ้าเหลืองแบบสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ มันจะมีเหลืองของสิงห์ แต่ถ้าเหลืองของนกแอร์ก็จะมีเหลืองของนกแอร์ นึกออกปะ มันจะมี ซี เอ็ม วาย เค ของมัน อาร์ จี บี ของมัน โอเคไหมลูก เรามาดูก่อนว่า ออกแบบโลโก้เนี่ย เขาทำไปทำไม ตาสัญลักษณ์คืออะไร เอาแบบเร็วๆนะคะ ตาสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่หรือโลโก้ที่หนูจะทำเนี่ย มันเป็นตัวบ่งบอกเพื่อจะแสดงให้เห็นความหมาย เพื่อเข้าใจตรงกันของสังคม โอเคนะ หนูรู้ได้ไงว่านี้ห้องน้ำหญิง อันนี้ห้องน้ำชาย รู้ได้ไงว่านี้ห้ามสูบบุหรี่ อันนี้สูบบุหรี่ได้ ถูกต้องไหมลูก ฉะนั้นกราฟิกสามข้อใหญ่ๆ จดไปค่ะ หนึ่งคือรูปภาพ สองสีค่ะ สามตัวอักษรค่ะ รูปภาพ สีและตัวอักษร รูปภาพคืออะไร มันไม่ต้องบอกเลยว่าอันนี้ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย หนูเห็นกระโปรง เห็นกางเกง หนูรู้แล้วว่าเนี้ยผู้ชายนี่ผู้หญิง ใช่ไหม บุหรี่แบบคีบ บุหรี่ไฟฟ้า มีรูปภาพหนูรู้แล้ว ใช่ไหมคะ ห้ามหรืออันตรายมีอะไร มีหัวกะโหลก หนูรู้แล้ว ต่อมาเรื่องสีค่ะ หนูรู้ได้ไงธนาคารเนี้ย ธนาคารกรุงไทย ใช่ไหม หนูรู้แล้วสีฟ้า ธนาคารออมสินสีอะไร สีชมพู ธนาคารกสิกรไทยสีอะไร ธกสสีอะไร ธกสสีอะไรลูก เขียว กรุงเทพสีอะไรคะ น้ำเงิน ม่วงไทยพาณิชย์ ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ ที ที บี ล่ะ น้ำเงินส้ม โอเคไหมลูก เห็นไหม รูปภาพ สี สีเป็นตัวบ่งบอกเอกลักษณ์ ถ้านึกถึงราชภัฏพิบูลสงครามต้องนึกถึงสี เขียว ขาว นึกถึงคณะการจัดการต้องนึกถึงสี ส้ม นึกถึงเทคโนต้องนึกถึงสี แดง ถ้านึกถึงเทคโนเป็นภาพล่ะ เป็นภาพอะไรดี เป็นภาพเฟือง ถ้าการจัดการต้องเป็นภาพอะไรลูก อ่ะ ถ้าเป็นคณะพยาบาลภาพอะไรดี ภาพกากบาท ภาพเข็ม ใช่ไหมลูก ภาพคุณหมอได้ไหม ภาพหมวกได้ไหม ภาพชุดได้ไหม โอเคนะ ตัวอักษร ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ซัมซุง โคคาโคล่า นึกภาพออกไหม ฉะนั้นเมื่อหนูออกแบบโลโก้ หนูจะต้องมีหนึ่งภาพ สอง สี สาม ตัวอักษร โอเคไหมลูก ภาพ สี ตัวอักษร ภาพ ก็ต้องตามโจทย์ ว่าโจทย์เขาให้อะไร สื่อความหมายอะไร สีต้องเป็นสีอะไรที่สื่อความหมายขององค์กรเขา ใช่ไหมลูก ตัวอักษรเขามีข้อจำกัดไหมว่าให้พิมพ์หรือให้ใช้ข้อความว่าอะไร โอเคนะลูก ต่อมาบทบาทและเครื่องหมายของตราสัญลักษณ์ไปอย่างเร็วๆ หนึ่ง แทนที่มนุษย์เคารพศรัทธา สอง ใช้แทนองค์กรต่างๆ สาม ใช้แทนเป็นเครื่องหมายบังคับหรือให้เกิดกฎระเบียบทางสังคม สี่ ใช้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของกิจการการค้าหรือบริการ และ ห้า เพื่อกระตุ้นให้เกิดจิตสำนึก ตราสัญลักษณ์เคารพศรัทธารู้เลยว่าอันนี้เป็นพระไทยพระจีน ศาสนาของคนจีน ศาสนาของฮินดู โอเคไหมลูก เห็นปุ๊บแล้วรู้ปั๊บนะคะ โอเคไหม เห็นหยินหยาง เห็นกากบาทแบบพระเยซู ใช่ไหมลูก หรือการเคารพศรัทธาของสถาบัน หรือหน่วยสถาบันของแต่ละประเทศ โอเคนะ เคารพศรัทธา ประเภทของตราสัญลักษณ์ไปแบบเร็วๆ มี letter mark หรือ monogram สอง word mark นะคะ หรือ logo type สาม pictorial mark หรือ logo symbol สี่ abstract logo mark และ ห้า mascot และ หก emblem ต่างกันยังไง ถ้าเป็นโลเอ่อ letter mark คือเอาตัวอักษรย่อมาออกแบบ โอเคไหมลูก H and M H P S and P อะไรแบบนี้ คือเอาตัวอักษรย่อมาออกแบบ โอเคนะ Chanel เห็นไหม C บวก C เห็นไหม Word mark คือเอาตัวอักษรเต็มมาออกแบบ เช่นอะไร Disney Google Facebook Coca-Cola NASA โอเคนะ มีทั้งย่อ มีทั้งเต็มนะคะ เห็นไหมชื่อเต็ม ต่อมา Pictorial Mark หรือ Logo Symbol คือเอารูปภาพที่เรารู้จักนั่นแหละ หรือเคยเห็นตามธรรมชาตินั่นแหละ มาออกแบบเป็นรูปภาพ เห็นนกก็เอานกมา เห็นหอยเอ่อเชลที่เป็นปั๊มก็เอามา โอเคไหมลูก เห็นหมีนะคะ ก็เอามา เห็นแอปเปิลก็เอามา ต่อมา ถ้าเป็นแบบ abstract mark abstract logo mark คือเอาสิ่งที่มันมี แต่ทำให้ทำไมลูกเป็น abstract หรือภาพแบบนามธรรม โอเคนะ เมื่อกี้เป็นรูปธรรมใช่ไหม เอาสิ่งที่เห็นตามธรรมชาติ ดึงมันมาแล้วลดทอน แต่อันนี้คือ abstract คือเอารูปมันมาแล้วทำไมลูก ปรับเปลี่ยนให้เป็นนามธรรม ห้า mascot mascot หนูเคยเห็นอยู่แล้ว เค เอฟ ซี มิชลิน โกแก่ แม่ประนอม แม่ประนอมนี่เป็นมัสคอตไหม เป็นได้ไหมคะ เป็นได้แต่เป็นมัสคอตแบบภาพจริง ใช่ไหมลูก เหมือนแม่ประนอมมาทำไมลูก ตำน้ำพริกให้หนูทานใช่ไหมคะ อ่ะ อย่างมัสคอตเถ้าแก่น้อย เห็นไหม เขาเริ่มให้ความหมายแล้ว สีแดงเขาหมายถึงว่าโชคดี รอยยิ้มคือสุขภาพดีร่าเริงเป็นมิตร เห็นไหม ค่าคำนับ คือความอ่อนน้อมถ่อมตน นี่คือโลโก้เถ้าแก่น้อย ไดฟุกุ แม่กุหลาบ ต่างๆ นานา โอเค ต่อมาอันสุดท้าย Emblem Emblem คือเป็นสัญลักษณ์ส่วนใหญ่จะอยู่ในวงกลมสี่เหลี่ยมรูปโลก กรอบต่างๆนะคะ มันหมายถึงว่าเมื่อออกแบบมาแล้วจะสื่อถึงความคลาสสิก มั่นคง แข็งแรง แข็งแกร่ง น่าเชื่อถือ ส่วนใหญ่จะอยู่ในองค์กรรัฐ โรงเรียนและทีมกีฬา เนาะ ไปดู ฮาร์วาร์ด ไปดูสโมสรนั้นสโมสรนี้ โอเคไหม ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปทรงของ Emblem โอเคนะ มี มีกี่ประเภทนะลูก หกเนาะ หนูจะทำอยู่ในประเภทอะไร ลองไปดู ทีนี้สำคัญที่สุด อยากให้ทุกคนจด โลโก้ที่ดี หนึ่ง ต้องงาม ต้องสวย ต้องสะดุดตา แน่นอนเกณฑ์การประกวดส่วนใหญ่ คุณต้องสวย ถ้าคุณไม่สวยจะทำไปทำไม ถูกต้องไหมลูก ใช่ไหมคะ สอง ต ต้องง่ายต่อผู้พบเห็น โลโก้ที่ดีต้องง่าย ผู้พบเห็นแล้วจำได้นะคะ ต้องจำให้ได้ สาม สื่อความหมายที่ดี อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าออกแบบไปแล้วสื่อความหมายไม่ได้ ก็เท่ากับฟาว เช่น โจทย์บอกว่าให้ออกแบบโลโก้ร้านกาแฟ กว้างไหมลูก กว้างไหม กว้างมากเลย ถ้ามีคนบอกหนูออกแบบโลโก้ร้านกาแฟให้พี่หน่อยสิลูก โลโก้ร้านกาแฟ ร้านกาแฟอะไรครับพี่ หนูต้องถามเขาว่าอะไรบ้าง ร้านอะไร ชื่อร้านอะไร ขายกี่บาท พี่ต้องการรูปภาพประกอบอะไร พี่ขายที่ไหน กาแฟของพี่เป็นคั่วหรือบดหรือยังไง หรือเป็นแบบ เอ่อ ดริปไหม หรือเป็นกาแฟสดคะ พี่อยากได้โลโก้แบบกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นคะ โอเคไหม ขายแก้วละกี่บาท ใครเป็นกลุ่ม target group พี่คะ กลุ่มลูกค้าของพี่เป็นใคร เป็นใคร ถ้าเป็นกาแฟผู้สูงอายุ อีก feel หนึ่ง กาแฟสำหรับเด็กแนวอีก feel หนึ่ง กาแฟสำหรับคนเป็นแคมป์อีก feel หนึ่ง ถูกต้องไหมลูก ฉะนั้นหนูต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของหนูเป็นใครนะคะ หรือเป็นกาแฟเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะ ของพี่นี่เปิดกี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มคะ โอเคไหม ถ้าสมมุติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องมีอะไรแล้ว อาจจะมี เอ เอ็ม พี เอ็ม เลข ยี่สิบสี่ มีรูปนาฬิกา ใช่ไหมลูก ฉะนั้นแค่โลโก้ของหนูอะเป็นรูปกาแฟร้อน กับแก้วกาแฟเย็น อารมณ์ต่างไหมคะ ก็ต่างแล้ว ใช่ไหมลูก เนี่ยแหละคือการสื่อความหมายที่ดี ต่อมาต้องเหมาะสมกับทุกยุคทุกสมัย โลโก้ที่ดีต่อให้ผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก็ยังคลาสสิกอยู่ ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็ยังสวยอยู่ ยังมีเสน่ห์ของมันอยู่ โอเคนะคะ ต่อมาง่ายและสะดวกต่อการนำไปเผยแพร่ แน่นอนโลโก้หนึ่งโลโก้ไม่ได้อยู่แค่หน้าเว็บไซต์ โลโก้นั้นอาจจะไปอยู่ที่ไหน corporate ไปในที่ต่างๆ เช่นไปอยู่ในเสื้อ ไปอยู่ในหมวก ไปอยู่ในปกจดหมาย ใช่ไหม ไปอยู่ในอะไรลูก ในสมุด ไปอยู่ในของ souvenir ที่เป็นของที่ระลึกต่างๆ ได้ไหมคะ ได้ ฉะนั้นโลโก้ที่ดีจะต้องเอาไปอยู่ในที่ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้ ออนไลน์เช่น เมื่อไปอยู่ใน ไอ จี ก็ยังสวย ไปอยู่ใน Facebook ก็ยังสวย ไปอยู่ใน TikTok กวางก็ยังสวย ไปอยู่ในแบบสื่อสิ่งพิมพ์ก็ยังสวย ใช่ไหมลูก ฉะนั้นโลโก้ที่ดีจะต้องเอาไปใช้งานง่าย อีกข้อหนึ่งที่จะใส่ก็คือโลโก้ที่ดีต้องสวยทั้งสีและขาวดำจดไปนะคะ โลโก้ที่ดีต้องสวยทั้งสีและขาวดำ เพราะอะไรโลโก้หนูบางทีก็ไปถ่ายเอกสารขาวดำใช่ไหม เอาไปใช้แบบขาวดำถูกต้องไหมลูก ไม่ได้ใช้สีตลอดนี่ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นโลโก้ที่ดีต้องสวยทั้งสีและขาวดำ ต่อมาเวลาใช้งานหนูจะต้องย่อขยายและไม่เกิดความเสียหาย เดี๋ยวครูจะสอนว่าการดึงให้ได้สเกลมันต้องทำยังไง โอเคนะลูก ฉะนั้นเอาอะไรใครมา เอารูปภาพใครมา หนูเคยเห็นไหม หนูเอารูปมาแล้วบีบหน้าให้เล็กอะ่ะ เหมือนไม่กดชิปอะ่ะ หน้านี้แหลม รูปนี้เพรียวเลยแต่ไม่ได้สเกล อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ แล้วโลโก้ที่ดีต้องมีความเป็นสากล โอเค นะคะ โลโก้ที่ดีรายละเอียดจะต้องไม่เยอะ ไม่วุ่นวาย ไม่ซับซ้อนมากเกินไปนะคะ โลโก้ที่ดีนะคะ จะต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย จะต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย เขาบอกว่า เช่นตาราชการอยู่ๆครูจะเอาตาคุดมาใช้โดยไม่ ไม่ขออนุญาตได้ไหม ผิดนะคะ ครูเอาตาราชภัฏไปไปทำการกุศลไปขอเงินเรี่ยไรได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ผิดนะคะ ครูติดคุกนะคะ ถ้าครูไม่ขออนุญาตจากต้นสังกัดนะคะ รวมถึงบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งครูจะสอนลูกศิษย์ครูประจำว่า ผิดอะไรก็ได้ แต่อย่าผิดจรรยาบรรณวิชาชีพของตนเอง ฉะนั้นถ้าหนูออกแบบโลโก้ครั้งนี้ที่จะประกวด หนูห้ามเอาภาพที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ต หรือห้ามลอกเลียนแบบงานของคนอื่นเอามาเป็นงานของตนเอง โอเคนะคะ ห้ามไปก๊อปปี้งานของคนอื่น อันนี้กาดอกจันนะคะ ห้ามก๊อปปี้งานคนอื่นเนาะ